เย้
สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ
สวัสดีครับวันนี้
วันนี้ยินดีต้อนรับสู่การอะไรวะเซฟซ่า
เซฟซ่าซ่านั่นเอง
ช่วง ทำอาหารกินนะฮะหิวกัน
<laughs> ชิวๆครับชิวๆ
เออ อย่างแรกนะฮะอุปกรณ์มาม่า นั่นแหละมาม่าแหละชีส
ถ้าคุณอยากกินชีสก็ใส่ชีสลงไปนะฮะ
แล้วก็ แล้วก็
ถ้าคุณไม่อยากกินก็
ก็เครื่องปรุง นอกจากนี้ก็
เหมือนเดิมทุกอย่างครับแค่ใส่ชีส
อยากใส่ ครับอ่ะ
นะฮะ
ทำง่ายๆเลย
ระหว่างของน้องของน้องฟิวกับ
โอ้โหเอาซะแสบตาเลย
<laughs> ระหว่างน้องฟิวกับกับของผมนะฮะ
อ่ะอ่ะ
มันคนละแบบกันครับ
เรามาเริ่มกันแล้วเดี๋ยวเราจะมา ดูกันว่า ฝีมือแต่ละคนจะเป็นยังไงฮะอย่างแรกเรากดน้ำร้อนลงไป
ระวังมดครับ มดเต็มเลย
เอ่ออันนี้ ทำที่ครัวบ้านฟิวนะฮะก็บ้านผมเอง นะฮะวันนี้ คุณเซฟซ่าซ่ามาอยู่ด้วย โอ้ย
มาอยู่ตั้งนานแล้วครับ
สองสามวันละฮะ
สี่ห้าวันแล้วครับ ไม่สองสามวันละสี่ห้าวันเลยอะ
อ่ะ คราวนี้เราก็รอ
มาตาของผมบ้างละ
อ่ะ ตาคุณเซฟบ้างฮะเดี๋ยวผมเป็นตากล้องให้อ่ะ เดี๋ยวผมเป็นตากล้องให้เอาไม่ต้อง อ่ะตากล้องนะ
ถอยไปชิว
เอาเอาเอา
เอามาม่าหาย
อ่ะผมจะลวกเส้นแค่ เอาแค่
พอประมวล
ชอบผม อ่ะโอเคนี่ไง ก็มันยังไม่นุ่มเท่าไหร่แหละ
ตาสกรูบ้างละ
อ่ะโอเค
ตาสกรูบ้างละ
หมดเรียบร้อยมา คุณเซฟฮะ
รีบรีบ
โอเคพร้อมอ้าว นี่คือทำสดเลยนะฮะไม่มี การใช้อะไรไม่มีเตรียมไม่มีหลังไมค์ไม่มีทุกอย่าง สนุกไหม นะฮะไม่มีหลังหลังไมค์ไม่มีนะฮะ คือเนี่ยนี่หิวก็เลยมาทำ
หลัง
อันนี้เท่าไหร่วะกี่โมงแล้ววะ
ไม่รู้ว่ะ
ตอนนี้ ทุ่มเจ็ดนาทีนะฮะ ก็เขาเย็นแหละ เพิ่งล้างรถเสร็จเย่ เราเป็นเด็กล้างรถ
โอ้ย
เราไปเอานิ้วรองก้นน้ำเผือกอะไรนะ
อยากลองนะเผือก
เนี่ยแล้วน้ำร้อนลงไป นะฮะอุณหภูมิประมาณร้อยองศาเซลเซียสนะฮะ
เราฉลาดพอนะฮะ <laughs> โอ้ my god
Fuck the shit ดูดิว่าหน้าตาใครจะน่ากินกว่ากัน
หน้าตาของกูเอง
ทำทำมาม่าแห้งฮะ แข่งกันทำมาม่าแห้ง
ของกูไม่แห้งนะ
อ่าอ่า แต่ว่าแล้วมันใส่ชีสเดี๋ยวมันจะเสียดายมันเปลือง แห้งแห้งแห้งต้องทำแห้ง
ก็ใส่น้ำแค่นิดเดียวสิไอ้ควาย
โอเค เอาของคุณเซฟจะได้ยังเนี่ย
ได้แล้ว
นะของคุณเซฟเขาใส่น้ำเยอะกว่าผม
พอดีครับสามสิบเก้าองศาเซลเซียส
อย่าเอาแก้วไว้ริมนี้
โอ้ย
เดี๋ยวมันตกเนี่ยทำไมชอบมาไว้ตรงเนี้ยเดี๋ยวมันตก
โอเคเอา
ครับ
เซฟ ไปเลย
เฮ้ย รอกันก่อน ถือกล้องก่อน
คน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 ละอันคนคน
เฮ้ย
ทีละรอบเดี๋ยวฟิวไป ก็ระหว่างรอ ทำเป็นสูตรนะ มัน
ครับ
อ่ะเราก็เทไปเลย เทน้ำไปทิ้งให้หมด โอเค แห้งละ
ครับ
แค่นี้ก็สบายใจ
เพื่อ
แค่นี้แหละฮะ ให้มันละเอียดหน่อย
เพื่อ
อ่ะ มันก็จะได้ลักษณะนี้นะฮะ อัน อันนี้ผมชอบผมชอบ
นี่เดี๋ยว
ผมชอบให้มันหยิกๆ
นุ่มนุ่มนุ่มนะฮะ เหมือนมาม่าธรรมดา
แต่ว่าผมชอบให้มันเหนียวเหนียวหน่อยก็เลย
นะฮะแล้วก็
ไม่ต้องสุกมาก
เตรียมตัวใส่เชอชีส
ใส่ชีสนะฮะ ชีส ชีสเราจะได้อับปลักษณ์ อ่า ลืมไปได้ไง
อัปลกอบปลักแห่ กรุณารอสักครู่ค่ะ
นะฮะ โอเค
อู้ว่ะ
เราเราก็ โอ้ย จะดูรู้เรื่องไหมนะ อ่ะ เสร็จยังครับ นุ่มยัง นะฮะ ก็คือลวกเส้นก็นั่นแหละ ตามปกติ ใครชอบเท่าไหร่ จัดไปอย่าให้เสียนะฮะ เทออกเลย ตัดน้อยลงไป
แล้วตรูมา
อ่ะฮะ เซฟเขาก็ไปของเขา เดี๋ยวเราก็ โดนเขาล้างมาเลยสู้ไม่ทัน
อือฮึ อุปกรณ์ของเราชี้กันเอง เอาชีสมาแล้ว เอาชีสมาอีกแผ่นสำหรับเรา แปะ เราครัวเถื่อน โอ้ยเย่
แล้วเราก็ใส่ผงหมูสับนะฮะ ผงหมูสับเราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่เราใส่เราอินดี้ฮะ นี่เป็นรอบแรกที่จะใส่ผมใส่ผงหมูสับในแห้งนะ พริกป่นจัดไปอย่าให้เสีย
โอ้เย่ ใส่เข้าไปเลย
มันไม่ออกวะ
ว่าอะไรอ่ะ เนี่ยเนี่ย
เนี่ยมันไม่ออกเนี่ย
ชีสเนี่ยชีสเนี่ย
เออออกแล้วโอ
เนี่ยชีสชีสเนี่ยชีส
เคได้แล้ว แล้วก็ทิ้งซะ
ชีส
คลุกครับ
อะไร
อันนี้คือแล้วแต่นะ
เราไม่ใช่คุกเราพ่อครัว
อ๋อดีดีดี นั่นมันก็กุ๊กนะ
มาตาของเราบ้างแล้วอ่ะ
อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราแกะชีสแล้วใส่ชีสพร้อมกันฮะที่เหลือก็แล้ว
มาเร็วอ่ะ
โอเค
ฮะ
อ่ะ มันเซฟฮะ ผมก็คนของผมไป ไปลักซานเนี่ย อ่ะโอเค เข้าสู่ห้องน้ำครับเดี๋ยวห้องน้ำ มันมันคือที่ที่ โอ้ย อ่ะ คุณจะทำยังไงกับมาม่าคุณนะ อ่าฉลาดขึ้นนะฮะ รู้สึกเลยว่าคุณฉลาดขึ้นนะ
ปกติโง่ฮะ
ใช่ฮะ โอเคเสร็จ
พวกคุณ ผมกูกินกินแบบแห้งของผม
เป็น
แบบน้ำฮะ
น้ำนิดหน่อย
น้ำไม่ใช่นิดหน่อยฮะ
อันนี้คือของเราฮะมีสีสัน
นิด
นี่จืดชืดเลย อ่ะ นิดเดียวนิดเดียวพอนิดเดียวเดี๋ยวมันเสียได้ชีส
อย่าไม่รู้
โอ้อะไรวะ ตังก็ตังผม <laughs> ตังก็ตังผม อะไรอะตังตังผมเสียดาย
ตังผม
เฮ้ยพอพอพอ
โอเค
มีข้อตกลงฮะใครใส่น้ำกินน้ำให้หมดนะฮะกินน้ำให้หมดถือว่า
เสร็จแล้ว ไม่ไม่ฮะไม่ไม่
คุณแพ้กันโบด
ครับผมแพ้การโหวตครับ ต้องกินแบบนี้เข้าใจไหมนี่
อ่าโอเคเอาคุณจัดไปเลยยังไงก็ได้ โอ้ย เรากินรสหมูสับนะฮะ
ต้มยำก็ได้ครับผมชอบกินนะ
แล้วแต่อ่ะใคร
แต่ว่าแต่ว่าน้องผมไม่ชอบกินนะสิผมก็เลยต้อง
ใช่
อดทน ฝืน
กับรสหมูสับก็ใส่พริกไปเยอะๆดิจบ
ฝืนกิน
ไม่ต้องคิดมาก
อือฮะ ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะบอกว่าฝืนกิน
แล้วเราก็จะปรุงคนละสูตรกันนะฮะ คือบางคนก็ใส่หมูมั่งไม่ใส่หมูมั่งช่างมันนะฮะไม่เป็นไร คืออันนี้ก็ปรุงตามชอบ
อุ๊ อุ๊อุ๊น้ำเดือด
แค่จะมา
เดือดสาด
ถ่ายให้ดูนะฮะชีวิต อันโง่เง่าเต่าตุ่นของพวกเรา ตอนนี้โคตรร้อนเลยฮะ ร้อนร้อนจัดนะฮะ
ต่อไปพริกครับ
ใครอยากเผ็ดเท่าไหร่จัดไปเลย
ขาดไม่ได้กู กูขาดพริกไม่ได้
ผมเผ็ดไม่มากนะฮะ
โอเคพอ
ก็ใส่ไม่กล้าเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเยอะไป
แล้วก็ใส่น้ำอีกนิด
เสียดายตังค์
โอเคพอ เพื่อ
ไปไปให้มันเครื่องปรุงลง
คนฮะ
อ่ะฮะ
วิธีวิถันนะฮะนี่คือการคน
ดีพิดันมากทำไมของเอเซฟสีมันดูจืดกว่าของฟิล
ก็ของเฮียมันโหดไง
เออลืมไปของเอเซฟมันน้ำเครื่องปรุงลงไปอยู่ในน้ำหมดแล้ว
โง่
นี่ฮะอันนี้ดู ดูสีดูสีนั่นดูสี
ดูสีน้ำ
อ่ะ <laughs> น้ำเข้มเลย เส้นส่วนเส้นก็สีจืดชืดเช่นเดิม
โอ้ย
โอเคมา
ยังไม่ให้พอ โอเคพอ
อ่ะ
ไปใส่ชี
เราก็ถึงจุดไคลแม็กซ์ครับใส่ชีสฮะ
ส คุณใส่สิครับ
ใส่ชีส
เร็วๆชีสละลายหมดแล้ว
นะฮะเรา
เดี๋ยวมึงได้ขาดอีกเดี๋ยวก่อน
<laughs> ใช่ นะฮะ ใครมีเทคนิคการแกะชีสนะฮะ บอกนะครับ
เร็วๆแปดนาทีแล้ว
ไม่มีปัญญาจะแกะ ตัด part กันตัด part ตัด part นะฮะ part ต่อไปเราจะมา หลังจาก
โอเคครับหลังจากที่แกะชีสนะฮะ
หลังจากควาย นะฮะ
ควายมากเลยนะฮะได้แล้วครับเสร็จสมบูรณ์ฮะ นี่คือเสร็จสมบูรณ์
ก็
อันนี้ของ
ยัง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 ไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
อันนี้คือน้องฟิวนะฮะเขาคนไปเลยเรื่องของเขาครับของผมวางแบบนี้ใครสวยกว่ากันครับช่วยกันโหวตเลยนะฮะ
เออนะ
ระหว่างของคุณเซฟกับคุณฟิว
เรื่องเรื่องหน้าตาผมแพ้ฮะ
โอเคครับ
เรื่องเรื่องหน้าตาอาหารผมแพ้แต่เรื่องหน้าตาจริงนี่ชนะคารอยฮะ
อ๋อโถโถผมชนะขาดร้อยใช่ไหมครับ
แต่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 หุ่นอย่าเทียบนะขอร้อง
โอเคโอเคครับเขาอ้วนกว่าผมนะฮะร้อยเท่าเลย เอาละครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้คร
อย่าพึ่ง อัย่าพึ่ง
บ
อย่าพึ่ง โอเค โอเค แค่นี้แหละฮะ ต่อไปจะเป็น โอเคบ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบายเจอกัน part สองครับ